สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Legleg story อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มกันนะคะ ทุกคน วันนี้เราเราได้กล่องสุ่มมากล่องละ ห้าร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ จากตลาดเทิดไทยนะคะที่บ้านเราไม่ต้องรอส่งไปรษณีย์เราไปรับได้จากที่ร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าเนาะว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง
ร้านยางเบรกก่อนได้ไหมเบรกก่อนได้ไหม ร้านยาง
มีเสียงไง อยาก
คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะหนวกหูหน่อยนะครับเพราะมันอยู่ข้างถนนนะ อันนี้เป็นเจ้าของร้านนะครับเจ๊ชม แม็กยางช่วงล่างนะครับโอ้โห พี เค Service นะครับ อันนี้เราได้มาจากร้านอะไรนะ
เราได้มาจากร้านเจนานะคะ เจนาอาหารทะเลค่ะ ว้าว
โอ้โห น้ำแข็งเพียบ ได้ไหมพูดได้ไหม
เออได้ได้ โอ้
เดี๋ยวดิเอามาเลี้ยงไง
ทุกคน
ปลาหมึกตัวอย่างใหญ่เลย
ปลาหมึกตัวใหญ่มาก
มาเลี้ยงเอามาเลี้ยงเหมือนเขาอ่ะ
ก็แถมน้ำ
ผู้นั่งด้วยเลยผู้
ก็แถมน้ำจิ้มให้เราด้วยขวดหนึ่งนะคะ
เออนี่ยอดวิวเราจะมาจากเจ๊ชมนี่แหละ
โอ้ยทุกคน ปลาหมึกตัวใหญ่มาก
เอาแล้วเอาเอา
ปลาหมึกตัวใหญ่มากครับ เฮ้ยหมึกอีกแล้วอันนี้เขาเรียกหมึกกระดองหรือเปล่า
เออหมึกกระดองหมึกกระดอง
ตัวใหญ่เท่าหน้าเลย ตัวที่สอง
พอสมาดูปลาหมึกแล้วมาดูปลาหมึกแล้ว
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ขอตัวอะไรอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนพอดูดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะเยอะแยะเลย
พอส
หอยเชลล์นะครับทุกคน โอ้ โห
เลี้ยงสวยๆเลี้ยงสวยๆ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
นี่เรียกว่าอะไรพอ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
หอยหอยอะไร
หอยอะไร หอยเชลล์
ต้องมีเนยเนี่ยใช่ไหม
เออเอาทุกอย่างอุ้ยทุกคนมีปูด้วยมีปูม้าด้วยนะคะตัวโตๆได้ปูม้าสองตัวนะจ๊ะ
นี่ปลาหมึก
โอ้ย อุ้ยหอยเชลล์ยังไม่หมด มีกุ้งด้วย มีกุ้งด้วย
ครับ
โอ้
มีกุ้งตัวโตโต
โอ้
โทรศัพท์พ่อช้า
เฮ้ยทุกคนเราคิดว่าหมึกหมดแล้วหมึกยังไม่หมดนะ
อันนี้หอย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย อันนี้เขาเรียกหมึกอะไรนะ เขาเรียกหมึกอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีกินอะไรนี้ด้วย
เฮ้ยมีกุ้งด้วย
นะ
เย็นมือมาก
มัน
เฮ้ยทุกคนมีปลาด้วยนะ
มันมีกุ้งสองตัวทำไม
ปลาด้วย
นะคะ
เฮ้ยได้ปลาทูด้วยอ่ะ
มันมันมีกุ้งสองตัวทำไม
ให้ปลาทูเรามาด้วยนะทุกคน
ให้พอสดูดิให้พอสดู
ร้อน
ปลาอะไร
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 โอ้
มันคือปลาตัวเล็กแต่
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะปลากระพงปะ
ทอดน้ำปลาวันนี้ทอดน้ำปลา
ตัวใหญ่นี่ปลาตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่
ตัวตัวใหญ่ยักษ์
อันนี้หอยหวานนะทุกคน
ฮะ
ครับครับ
ตัวใหญ่ยักษ์
โอ้
ปลาตัวใหญ่ยักษ์ อ้าว แค่นี้ แค่นี้
อ๋อทุกคนอันสุดท้ายเป็นหอยหวานนะ ทุกคนว่าคุ้มไหมลังละห้าร้อยเอ๊ะกล่องละห้าร้อยสามสิบเก้าบาท
พ่อพ่อฉันตัวทำไม
คุ้มไหม นี่คือของทั้งหมดที่เราได้นะ โอเคค่ะทุกคนหนึ่งกล่องของเรานะ ก็คือเราได้หอยเชลล์ปลาหมึกอันนี้หมึกกระดองอันนี้น่าจะเป็น
หมึกหอม
หมึกหอม แต่เนี้ยหมึกหมึกอะไรนะจำชื่อไม่ได้
หมึกสายเปล่าไม่รู้
ไม่แน่ใจ แล้วได้ปู ปลากระพงปลาทูหอยหวานแล้วก็กุ้งนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเย็นนี้เราจะทำเป็นเมนูอะไรกินกันนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนกินเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้เมนูอย่างที่เห็นเลยนะคะส่วนเนื้อหอยเชลล์นี่เราเอามาย่างเนยนะทุกคนไฟมันขึ้นนะเออแต่ว่าที่จริงมันมีเยอะกว่านี้นะเราเอามาแค่บางส่วนเฉยๆเนาะส่วนกุ้ง กุ้งตรงนี้เราเอา มายำนะคะทุกคนยำน้ำปลาร้า ปลากระพงเราทอดกรอบนะคะกับปลาทูเราทอดเอานะคะทุกคนอ่ะเรามาชิมกันดีกว่าว่า อาหารสดขนาดไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มจากหอยหวานดีกว่าเนาะ หอยหวานตัวโตๆ
เออเนี่ยป้า
เอ้ยมันเอาออกไม่ได้
เออเนี่ยป้า
โอ้หอยหวาน เราขอผ่านตัวนี้ก่อนนะ <laughs> เราขอตัวใหม่ดีกว่านะ
ไม่ได้
มันไม่ได้
โอ้
โอ้ โอเคเลย
เนี่ย อะไรนี่ของน้องเนี่ย
นี่ อืม อืม น้ำจิ้มแซ่บมาก น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มที่เขาให้มา ในกล่องนะคะทุกคน ถ้าได้ยินเสียงรถเสียงรบกวนเราต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาขอใช้สถานที่ที่ร้าน แม็ก พี เค ใช่ไหม พี เค Service นะคะทุกคน วันนี้เรามาขอใช้สถานที่ที่นี่กันนะ ต้องขออภัยนิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าได้ยินเสียงรถดังไปหน่อยนะทุกคน ต่อไปเรามาชิมยำกันดีกว่า ยำกุ้งสดนะ กุ้งเนี่ยเรา ดูแล้วว่ามันสดจริงนะ เราถึงแบบ เออกล้าเนี่ยดู โอ้ อืม
นี่วันนี้
แซ่บมาก กุ้งแบบ เนื้อเด้งๆเน้นๆเลยอ่ะ สุดๆเราขออีกคำนึง อร่อยจริงทุกคน ใส่น้ำปลาร้านะ นี่ อื้อหือ อร่อยมาก เดี๋ยวเรามาชิมหมึกกระดอง หมึกกระดองเราไปย่างนะทุกคน อันนี้ไข่หมึก แต่ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ น่าจะจริงแหละ อันเนี้ยไข่หมึก
นะคะ
เรามาชิมกัน ว่าอร่อยขนาดไหน หมึกกระดองนะ เป็นครั้งแรกนะที่กินหมึกกระดอง อืม กรอบ อาหารก็คือแบบ สดมาก กุ้งที่เราเอาไปทำยำนะ เราก็เอาหัวมันมาย่างนะทุกคน เราไม่ได้ทิ้งหัวนะ ก็หัวมัน ก็กินได้ เดี๋ยวเรามาดูปูกันดีกว่า ปูที่เราได้จะสดขนาดไหน ปูม้าตัวโตๆนะทุกคน เฮ้ยมีไข่ด้วย
สุกมาก
มีไข่ด้วยนะ กินไข่ปูดีกว่า เดี๋ยวนะ อืม นี่เน้นๆ
เด็ก
อืม อร่อย อร่อยมาก หอยเชลล์ หอยเชลล์เนี่ยส่วนมากจะมีไข่นะทุกคน หอมเนยมาก อร่อยนุ่มแบบ คือของทุกอย่างสดจริงอ่ะ สดมากนะ เรามาแก้เผ็ด กันด้วยปลากระพงทอดนะจ๊ะ เน้นๆ อืม อืม กรอบมาก กรอบมากจริงๆ อืม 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 อร่อยมาก นี่เราเอาหนวด หนวดปลาหมึกใส่มาเพิ่มนะ เผ็ดมาก อืม อร่อย ปลาทูแล้วก็มาทอดแล้วทุกคนปลาทูที่เราได้ มีไข่ด้วยตัวหนึ่งเดี๋ยวเราแอบกินไข่ปลาทูก่อน
เดี๋ยวนี่นะ เสียง เสียงมาจากคนนี้นะนี่ โอ้ อ๋อ
รสอะไรครับรสอะไร
เออ
อืม เผ็ดนะทุกคน เผ็ดมากเลย โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะขอตัว ไปกินทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้านี้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้หิวมากๆนะ วันนี้เราต้องขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อเรานะคะ ก็คือ พี เค Service สูงเนินนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยางเข้ามาที่นี่ได้นะคะ ปากทางมะเกลือ
เก่า
มะเกลือเก่านะคะ ทุกคนปากทางมะเกลือเก่าอยู่ที่สูงเนินนะคะ ส่วนอาหารทะเลทั้งหมดนี่ที่เราสั่งมาวันนี้นะคะ ก็คือของร้านเจนานะคะ เดี๋ยวเราแปะเพจไว้ให้ตรงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจใครที่อยู่โคราชสนใจกล่องสุ่มนะคะ โดยที่ไม่อยากเสียค่าส่งสามารถไปรับเองได้ที่ตลาดเทิดไทยนะคะสำหรับวันนี้เล็กไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ ติชมกันมาได้ค่ะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย